は光の使者として君にはわからないさ。
อย่างที่เราเห็นกันในตอนล่าสุดครับหน้าตาของโทเรเกียร่างเดิมแบบชัดๆเป๊ะๆเต็มสองตาแต่ว่าถ้าเราดูจากตอนนี้ก็บอกได้อย่างเดียวว่าโทเรเกียนั้นเป็นนักวิทยาศาสตร์ของดาวอุลตร้าที่หลงผิดใช้พลังแห่งความมืดและกลายเป็นดาร์คอุลตร้าแมนที่ชั่วร้ายแต่ว่าด้วยการปรากฏตัวของทาทารัสทำให้โทเรเกียนั้นรู้เรื่องราวทั้งหมดเมื่อรู้เหตุการณ์แบบนี้แล้วประวัติศาสตร์ต้องเปลี่ยนแน่ไอ้ที่ว่าเปลี่ยนเนี่ยมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปนี้เลยครับ
トレギア
ย้อนความกันหน่อยครับอุลตร้าแมนโทเรเกียนั้นเป็นอุลตร้าแมนเผ่าสีน้ำเงินซึ่งเผ่าสีน้ำเงินนั้นเป็นเผ่าที่มีสติปัญญาเป็นเลิศครับแต่ว่าเรื่องการใช้กำลังนี่ไม่เท่าไหร่ครับกากเลยก็ว่าได้และได้มารู้จักกับทาโร่พอสนิทกันเรื่อยๆเนี่ยก็เริ่มมีความฝันจะเข้าหน่วยพิทักษ์อุลตร้าครับแต่ว่าโทเรเกียนั้นกลับสอบไม่ผ่านเลยต้องมาทำงานวิจัยร่วมกับฮิคาริครับซึ่งอุลตร้าแมนโทเรเกียนั้นก็ผลิตไอเทมพิเศษครับที่สามารถสานสายสัมพันธ์ร่วมกันได้ครับเมื่อมาพบกับทาโร่อีกครั้งหนึ่งเนี่ยโทเรเกียจึงเอางานวิจัยให้ทาโร่ดูครับซึ่งทาโร่เองก็ตั้งชื่อให้มันว่าไทกะสปาร์คนั่นเองครับ
タイガスパークなんてのはどうだ？僕たちの絆の証だ。
หลังจากนั้นโทเรเกียก็กลับไปที่หน่วยงานครับแต่ว่าเกิดเรื่องขึ้นครับเพราะว่าหัวหน้าหน่วยอย่างฮิคารินั้นเขาหายตัวไปแย่แล้วซึ่งโทเรเกียก็ไปพบเขาที่ดาวอาร์ฟครับที่กำลังดึงเศร้ากันเลยแล้วอยู่ดีๆความโกรธแค้นของดาวดวงนี้ก็มอบพลังให้กับฮิคาริครับจนกลายเป็นฮันเตอร์ไนท์ซูรุกิอุลตร้าแมนที่เต็มไปด้วยความโกรธแค้น
ならばお前とて切る。
แต่ว่าเบรกไว้ก่อนครับทำไมฮิคาริถึงเป็นแบบนี้กันนะต้องย้อนความกันหน่อยครับกับภาคฮิคาริซาก้าครับก่อนหน้านี้ฮิคาริมาพบกับดาวอาร์ฟดวงดาวที่สวยงามบริสุทธิ์ผุดพองซึ่งฮิคาริเองก็อยากไขปริศนาความลับความงามนี้ครับจึงเดินทางมาที่นี่ซึ่งได้เจอกับสิ่งมีชีวิตของดาวอาร์ฟซึ่งมาต้อนรับอย่างดีครับทำให้ฮิคาริเนี่ยชักไม่อยากกลับดาวอุลตร้าแล้วแต่ว่าด้วยคำทำนายของดาวอาร์ฟเล่าว่าจะมีอสูรร้ายโกบอลมาทำลายดาวดวงนี้มีเพียงทางเดียวเท่านั้นคือต้องให้ผู้กล้าแห่งแสงลงมาช่วยกอบกู้ครับพอฮิคาริได้ฟังเช่นนั้นแล้วจึงอยากเป็นผู้กล้าแห่งแสงมั่งครับฮิคาริจึงเดินทางไปหาอุลตร้าแมนคิงเพื่อไปรับไอเทมเสริมอย่างไนท์เบสครับและก็เดินทางกลับไปที่ดาวอาร์ฟอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าไม่ทันการแล้วเจ้าโกบอลมาเล่นทำลายสิ่งมีชีวิตทั้งหมดเลยแม้กระทั่งพลังใหม่ของฮิคาริก็ไม่สามารถเอาชนะมันได้ด้วยความเศร้าหมองใจที่ไม่มีพลังเหมือนกับเหล่าพี่น้องอุลตร้าและด้วยแรงแค้นของดวงดาวนี้จึงมอบพลังใหม่ให้กับเขาครับกลายเป็นฮันเตอร์ไนท์ซูรุกิซึ่งพี่แกก็อาละวาดไปทั่วเลยครับและไปตามล้างแค้นโกบอลต่อไปครับทางฝั่งของโทเลเกียเองก็เริ่มชักจะสับสนครับว่าแสงสว่างนั้นไม่สามารถเอาชนะความมืดได้ซึ่งทาโร่เองก็บอกว่างั้นฉันจะปกป้องนายเองทางฝั่งของโทเลเกียก็เริ่มอิจฉาทาโร่แล้วครับที่มีพลังและมีพ่อเป็นคนใหญ่คนโต ด้วยจิตใจที่สับสนนี้เองทำให้เขาสรุปได้ว่าดินแดนแห่งแสงนั้นเป็นเพียงแค่การหลอกลวงที่คอยใช้กำลังเพื่อความยุติธรรมเท่านั้นด้วยการนี้โทเรเกียจึงไปที่ดาวทูทูโอราและได้นำกิมโดเข้าไปสู่ร่างกายตัวเองและกลายเป็นอุลตร้าแมนแห่งความมืดที่เราเห็นกันในปัจจุบันครับและทำการล้างแค้นดาวอุลตร้าที่หลอกลวงปิ้นป้อนว่าดีนักดีหนาแต่สุดท้ายเนี่ยเขาก็ได้จบชีวิตลงครับโดยฝีมือของอุลตร้าแมนเลกะนั่นเอง แต่ว่าถ้าเกิดอุลตร้าแมนโทเรเกียเนี่ยไม่ได้ใช้พลังความมืดล่ะเหตุการณ์มันจะเปลี่ยนไปมากขนาดไหนหนึ่งเลยครับจีโจจะไม่ได้แปลงร่างครับซึ่งถ้าเกิดไม่มีเหตุการณ์ที่โทเรเกียไปบุกอาจจะไม่ได้เห็นอุลตร้าแมนกรุ๊ปอีกด้วยครับสองดาร์คคิลเลอร์จะไม่คืนชีพครับแน่นอนครับว่าคนที่คืนชีพให้กับดาร์คคิลเลอร์ก็คือโทเรเกียนั่นเองครับและใช้ให้ดาร์คคิลเลอร์สร้างอุลตร้าแมนดาร์กเน็ตเพื่อให้ดินแดนแห่งแสงรู้ว่าความมืดกับแสงสว่างนั้นเท่าเทียมกันครับสามด้วยเหตุการณ์ดาร์คคิลเลอร์นี่เองครับทำให้อุลตร้าแมนยุค New Generation ได้เจอกันถ้าเกิดไม่มีดาร์คคิลเลอร์ผู้อุลตร้าแมนยุคใหม่ก็ไม่ได้เจอกันครับและอาจจะไม่มีอุลตร้าแมนเลกาก็เป็นได้ครับสี่ไทกากับคูโดฮิโรยุกิจะไม่ได้เจอกันครับอย่างที่เรารู้กันครับว่าโทเรเกียนั้นทำให้ไทกานั้นเป็นอนุภาพเล็กๆล่องลอยไปในอวกาศจนได้พบกับคูโดแต่ว่าถ้าเกิดอุลตร้าแมนโทเรเกียเลือกทางอื่นแบบนี้ก็ไม่ได้เจอคูโดนั่นสิครับเห็นได้ว่าพอโทเรเกียเปลี่ยนไปเนี่ยหรือไม่ได้ใส่หน้ากากจอมปลอมเนี่ยผลกระทบไม่มีอะไรเท่าไหร่ครับหรือว่าทุกคนอาจจะนึกออกมากกว่านี้ช่วยคอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะครับอย่าลืมกดไลค์ให้กับคลิปนี้ครับถ้าเกิดคลิปนี้เนี่ยมีคนแชร์ครบห้าคนเมื่อไหร่เนี่ยเราเนี่ยจะให้คุณแจ๊ดเนี่ยอมเสลดหมาเอา ไม่ตอบอีก เอาเอามึงอึ้งอะไรเอาแดกไปเหอะมึงอ่ะ โอ๊ย